มาหาคำตอบกันครับแล้วก็มาสอบถามความมั่นใจเลยครับ112เนาะ112 7 สีอาทิตย์นี้ เข็มขัดจะเป็นของใครนะครับ นมเปรี้ยวหรือว่าทับทิมทองแต่ว่าวันนี้มาฟังบทสัมภาษณ์ของทับทิมทองก่อนทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์สวัสดีครับ เดิมๆชื่อ
ชื่อทับทิมทองทอนิยมสุขครับ
ทับทิมทองทอนิยมสุขค่ายอยู่แถว
อุดรครับ
อ๋อแต่เราเป็นคนอุบลนะ
คนอุบลครับ
ถูกไหมแต่ว่าไปติดสาวอุดรอย่างนี้หรอ
ครับ ไม่ครับ
อุดรสาวสวยนะ
แม่เป็นคนอุดรครับ
อ๋อแม่คนอุดรลูกครึ่งอะสิคุณพ่อคนอุบลแม่อุดรแล้วเรา
ครับ ครับ
ไปอยู่อุดรกับคุณแม่
ครับพ่อย้ายไปอยู่อุดรครับ
อ๋อย้ายไปหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เลยไปอยู่ค่ายทอนิยมสุขของใครครับ
ของท่านสารวัตรหมูครับ
ท่านสารวัตรหมู
ครับ
กี่ร้อยไฟที่เดินสายภูธรอยู่ตรง
ไม่ถึงร้อยประมาณ50ครับ50-60
ประมาณ 50-60 ไฟ
ครับ
แล้วก็มากรุงเทพมาอยู่ค่ายนี้ค่ายแรกเลยไหม
ค่าแรกครับ
มาอยู่สอยอได้กี่ปีแล้ว
ประมาณ 3-4 ปีมั้งครับ
ประมาณ 3-4 ปี
ครับ
นะครับช่วงหลังๆนี่ฟอร์มดีมากดูร่างกายดีมากดูว่ามั่นใจมาก
ครับ
กี่ไฟต์ติดแล้ว
5 ไฟต์ครับ
5 ไฟต์ติด
ครับ
จำได้ไหมมีใครบ้าง
มีสิงห์นครแล้วก็มีเพชรพลันชัยครับ
สิงห์นคร เพชรพรัญชัย
แล้วก็เสือใหญ่ครับ
เสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์
ครับแล้วก็ขาวสนิท
แล้วก็ มีโควิดก่อน
ครับ
แล้วก็มาขาวสนิท
ครับ
ขาวสนิทนี่ถือว่าเป็นจุดเกิดเหตุเลยป่ะ
ครับ
เป็นไฟต์แรกของเราเลยป่ะที่แบบว่า ชกเป็นมวยบู๊เลย
ครับ
ใช่ไหมเพราะอะไร
ใช่ ก็มีพี่เขาโพสต์ลงเฟซบอกว่าอย่าหนีมากครับผมเลยลองเดินดูยกหนึ่งยกสองลองเดินดูครับ
ก็เลยเป็นลองเป็นมวยบู๊ดูเป็นไงพอลองก็เป็นไง
ครับ ก็ดี
ติดใจ
ก็ดีขึ้น
แล้วหลังจากนั้นก็มาเจอกับแพรวพราว
ครับ
กับแพรวพราวนี่โอ้โห สนุกมาก เราโดนก่อนไหม
โดนก่อน
ตรงนี้เลยไหม
ครับ
กี่เข็ม
ประมาณ18 เข็มครับ
เมาไหม
เมาครับ
แล้วฟื้นกลับมาเร็วไหม
ก็เร็วมันมึนๆเมาๆ
น้องบอกพี่ลองโดนดูไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวทำให้ดู <laughs> แล้วสุดท้ายก็กลับมาชนะน็อก
ครับ
นะครับค่าตัววันนั้นประมาณ
40,000ครับ
40,000 แล้วก็เสโบ๊ทให้อีกค่าชนะน็อก
ครับ
100,000 บาท
ครับ
ใช้หมดแล้ว น่าเสียดายยิ้มไม่ทัน
ยังครับ ยัง
<laughs> ให้แฟนหมดแล้วมีแฟนแล้วมีลูกยังไม่มีลูกส่วนใหญ่ชกมวยเสร็จก็ส่งให้พ่อให้แม่ไหม
ยังไม่มี ส่งให้ครับ
ตอนนี้พ่อแม่อยู่ที่ไหนครับ
พ่อแม่อยู่อุบลครับ
เอาย้ายกลับมาอุบลแล้ว
ครับ
แสดงว่าเดี๋ยวช่อง 7ก็จะเปิดดู
เปิดดู
เจอนมเปรี้ยวนี่กี่รอบละ
2 รอบครับ
รอบแรกแพ้เพราะ
รอบแรกผมต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่งครับแล้วก็ราคามันบีบให้เราเดิน พอบีบให้เราเดินก็เราก็หลงไปเลยครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าต่อยกับนมเปรี้ยวเนี่ยเราเป็นมวยทรงถอยจะชกดีกว่าทรงเดินปะ
น่าจะใช่
เกี่ยวไหม
ผมก็คิดว่างั้นนะเพราะว่า ผมว่าใครเดินคนนั้นแพ้ครับมันมวยคล้ายๆกันนะครับผมว่า
เออ เออ เขาเนี่ยเป็นมวยจุดศูนย์ถ่วงต่ำแต่เขามีทุกลูกนะ
ครับ
อาวุธหลากหลาย ถ้าเทียบกับเสือใหญ่อะเสือใหญ่หนักกว่าไหม
เสือใหญ่หนักกว่า
แต่ว่านมเปรี้ยวหลากหลายกว่า
ครับหลากหลายกว่า
ครั้งแรกตอบหนักให้เขาเพราะอะไร ดูว่าเราฝีมือดีกว่าไหม
น่าจะ ผมเข้ากรุงเทพก่อนเขามั้งครับน่าจะก่อนเขา
อ๋อชื่อในกรุงเทพ ดีกว่าก็เลยต่อให้ปอนด์หนึ่ง
ครับ น่าจะดีกว่ากิ๊กหนึ่งครับ
กิ๊กหนึ่งแล้วก็เลยแพ้พอแพ้ปุ๊บไฟที่2ไม่ต่อแล้ว
ไม่ต่อครับ
ไฟแรก103กับ102ไฟที่2 108เลยไหม
ครับ
แล้วก็มีเข็มขัดของอะไรเป็นเดิมพัน
ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นแพ้เพราะ
แพ้ก็เหมือนเดิมครับยกสามมันราคาบีบให้เดินยกสี่แล้วก็มาเดินเดินแล้วก็ไปพลาดโดนศอกครับ
ราคาแข็ง
ครับราคาแข็ง
ยก4 โดนศอกด้วยแต่ไม่เมา
ไม่มันจังหวะที่เราก้าวขาไปแล้วก็เขาทัดศอกมา
ก้าวปุ๊บ
ก็เหมือนมันผลักอะครับ
อ๋อฮะ อ๋อเหมือนปุ๊บไปอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็
โดนตรงนี้นะ
ครับลง
ไม่ได้โดนเหลี่ยมแหลมนะ
ไม่โดนหน้าอกเนี่ย
อ๋อโดนหน้าอกด้วยไม่โดนหน้าด้วย
ครับแล้วก็ล้มครับแล้วก็
คนจำเบ้า กรรมการไม่นับเซียนนับ
ใช่ครับ <laughs> น่าจะใช่
เนอะ ก็เลยแพ้ไฟนั้นยก5ออกมาก็กลายเป็นขาด
ครับลงทะเลไปเลย
ใช่ไหมมีหลุดดอกเลยที่ไปติดเชือก
ครับ ใช่ครับ
ก็ยิ่งไปเลย
ไปเลย
สองไฟนั้นกับไฟนี้ที่เจอกันเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือความแตกต่างอะไรในตัวเราบ้าง
ก็ผมว่าผมมั่นใจมากขึ้นครับ
มั่นใจมากกว่าไฟต์ก่อนๆอยู่ในช่วงที่ว่ากำลังแบบ
ครับ
คือชนะมาหลายไฟต์ติดมันยิ่งมั่นใจยิ่งกระชุ่มกระชวย
ครับ ครับผม
ถูกไหมพิกัดนี้มองว่าเป็นยังไงบ้างครับ112 7 สีเนี่ย
ก็ พิกัดนี้ผมสบายๆครับ
กลางวัน111ทำได้ไหม
ทำได้อยู่ครับ
ปล่อยเท่าไหร่อะครับ
53 54ครับ
53 54
ครับ
สูงเท่าไหร่อะครับ
สูง160 61นี่มั้ง
อ๋อ160 กว่าๆนะครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
อายุ20ครับ
20 ปีโอ้ก็ยังไม่อายุก็ไม่เยอะนะ
ครับ
ใช่ไหม เออกลางวันเนี่ยไฟล่าสุดชกไว้กับเสือใหญ่
ครับกับขาวสนิทครับ
เอ้ยขาวสนิทสิเสือใหญ่ก็กลางวันแล้วขาวสนิทส่วนแพรวพาชกกลางคืนแสดงว่าชกกลางวันช่อง 7ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
คุมทั้งหมดกี่โลครับ
คุมทั้งหมด2 โล 3 โลนะครับมันครับ
2 โล 3 โล
แล้วแต่เราจะคุม
อ๋อเออ แล้วเดี๋ยวไปทำหน้าตาชั่งอีก
ครับ
สักกี่ปอนด์วางไว้
ผมว่าจะแค่วิ่งเล่นๆเฉยๆประมาณขีดสองขีดเนี่ย
เอาให้พอได้ออกกำลังกาย
ครับ
วางเกมคร่าวๆยังไงบ้างครับเจอกับนมเปรี้ยวเที่ยวนี้
ผมว่าจะเล่นฝีมือครับ เล่นฝีมือมีลูกหนักด้วย
แต่ถ้าดอกต่อดอกกับเขาเลยเนี่ย เนาะ
ครับ
ใช่ไหม แรงปะทะดูว่าเขาแบบว่ามันธรรมชาติเนาะ
ก็น่าจะใช่ แต่ผมจะเล่นฝีมือ
แล้วมีอาวุธอะไรบ้างศอกมีแน่
มี
ใช่ไหม เรามีลูกนี้ด้วยป่ะลองยืนหน่อย เรามีลูกนี้ด้วยป่ะเหลี่ยมสุดท้ายที่ปัดเนี้ย
ครับ
ใช่ป่ะ
มี
ใช่ไหมผมว่าเหลี่ยมสุดท้ายจะเป็นของทับทิมทองป่ะคิดเหมือนกันป่ะ
ครับ
ลองทำได้ทำยังไง
ก็ให้เขาเตะมาแล้วก็ปัด
เอาลองปัดผมดิปัดเบาๆนะเดี๋ยวจะเจ็บ
ปัด
ปัดยังไง
เตะเตะเตะมาแล้ว
เอาผมเตะ
ครับแล้วก็ปัด
อ๋อ เนี่ยคือนี่คือเหลี่ยมสุดท้ายที่มี ใช่ไหมครับแต่ระยะประชิดเขามีอาวุธหนักๆนั่งก่อน
ครับ
จะเป็นลม เอาฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้ผมจะเอาแชมป์กลับค่ายให้ได้ครับ
จะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้คุณพ่อคุณแม่รอเชียร์อยู่ที่อุบล
ครับ ครับ
นะครับแฟนมวยก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
ครับ
ครั้งในชีวิตเนี่ยเคยมีเข็มขัดเดิมพันกี่ไฟ
เคยชิงมาแล้วครั้งหนึ่งครับ
108ลุมพินี
ครับ
กับเจ้านมเปรี้ยวแหละไม่ได้
ใช่ครับ
เที่ยวนี้112ช่อง7 สี
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ดี100ไปเลยเชื่อพี่
99.9พลาดกันพลาด
99.9 เหลือไว้1นะ
ครับกันพลาด
และเห็นว่าไฟนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพี่เอ็กซ์ด้วยเพราะว่าพี่เอ็กซ์ก็เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไป
ครับ ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
นะครับ อ่ะขอบคุณครับไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้ว
ใครส่งข้อความมาบอกหน่อยครับใครชอบกันบ้างใครบอก นะครับ ทับทิมทองสจเล็ก นะครับเด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวรู้กันนะครับแต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่า เตรียมได้ดี ร่างกายนะ แต่ว่าเคยแพ้มา2 รอบนะกับมวยครับ เที่ยวมา2 รอบ แต่ว่า เป็นการที่ นะ แต่ว่าไฟนี้มาชกกลางวันนะครับ ใจ ตักไปตาม ทุกไฟ ตอนนี้มีนักมวยในค่ายอยู่หลายคนนะครับ มีปานเพชร มีฟ้าบุญมี เบิร์ดรังสิตนะครับ